ฉันขอความคุ้มครองในพระเจ้าจากซาตานผู้ถูกปฏิเสธสันติภาพทุกคน หัวข้อที่เลือกในวันนี้เกี่ยวกับวิธีที่ผู้คนปฏิเสธคัมภีร์กุรอาน หรือการตอบสนองต่อคัมภีร์กุรอานที่ไม่ถูกต้องสำหรับการไร่มนต์นี้ มีประมาณ สิบสอง สาขาที่แตกต่างกันของการตอบสนองที่ผิดต่อคัมภีร์กุรอานเราจะเริ่มต้นด้วยรูปแบบการตอบสนองที่ผิดที่ง่ายที่สุด และดำเนินการตอบสนองที่จริงจังมากขึ้น เราจะเริ่มด้วยการดูว่าผู้คนละเลยพระคัมภีร์อย่างไรละเลยการเอาใจใส่ และพวกเขามักจะปฏิเสธก่อนที่จะพิจารณาถึงข้อดีของสิ่งที่พระคัมภีร์เสนอเกี่ยวกับการละเลยพระคัมภีร์ระ ทันทคาตบทที่ สิบแปด ห้าสิบเจ็ด และใครเล่าจะอยุติธรรมมากกว่าผู้ที่ถูกเตือนถึงโองการทั้งหลายของพระเจ้าของเขาแต่ผินหลังให้จากพวกเขา และลืมสิ่งที่มือของเขายื่นออกไป แท้จริงเราได้คลุมหัวใจของพวกเขาไว้แล้ว เพื่อองค์มิให้พวกเขาเข้าใจ และในหูของพวกเขาจะหนวก และหากคุณเชิญพวกเขาไปสู่การชี้นำพวกเขาจะไม่ถูกชี้ได้เลยบทที่ ยี่สิบเอ็ด หนึ่งเวลาแห่งการบัญชีของพวกเขาได้มาถึงสำหรับประชาชนแล้วขณะที่พวกเขาผินหลังให้โดยประมาทบทที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ หรือพวกเขาเอาพระเจ้าไปจากพระองค์ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดนี่คือข้อความสำหรับผู้ที่อยู่กับฉัน และข้อความของผู้ที่อยู่ก่อนหน้าฉันแต่ส่วนใหญ่ไม่รู้ความจริงจึงหันหนีบทที่ สี่สิบหก ยี่สิบหก และโดยแน่นอนเราได้สร้างพวกเขาขึ้นโดยที่เรามิได้ให้พวกเจ้าเป็นมาก่อนและเราได้ให้การได้ยินการมองเห็นและสติปัญญาแก่พวกเขาแต่การได้ยินการมองเห็นและสติปัญญาของพวกเขาไม่ได้ช่วยพวกเขาจากการลงโทษใดๆเมื่อพวกเขาปฏิเสธหมายสำคัญของพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง และพวกเขาห้อมล้อมด้วยสิ่งที่พวกเขาเคยเยาะเย้ยบทที่ เจ็ด ห้าสิบเอ็ด ใครเอาศาสนาของพวกเขาไปเป็นความฟุ้งซ่านและความบันเทิงและใครที่ ชีวิตทางโลกหลอกดังนั้นวันนี้เราจะลืมพวกเขาเช่นเดียวกับที่พวกเขาลืมการพบกันของวันของพวกเขานี้และสำหรับการปฏิเสธโองการของเราบทที่ ยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบหก พระเจ้าจะตรัสว่าสัญญาณทั้งหลายของเราได้มายังเจ้าเช่นนั้นแล้วเจ้าก็ลืมมัน และวันนี้เจ้าก็จะถูกลืมเช่นเดียวกันเกี่ยวกับการไม่สนใจบทที่ สี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ แล้วพวกเขามาตรัสรองดูอัลกุรอานหรือหัวใจของพวกเขามีกุญแจดอกหรือ บทที่ ยี่สิบเอ็ด สอง ไม่มีการเอ่ยถึงจากพระเจ้าของพวกเขาอีกเลยนอกจากว่าพวกเขาฟังมันในขณะที่พวกเขากำลังเล่นอยู่บทที่ ยี่สิบเอ็ด สิบ แน่นอน เราได้ส่งหนังสือหนึ่งเล่มซึ่งเป็นการกล่าวถึงของท่านให้แก่ท่านแล้วแล้วจะไม่ให้เหตุผลบทที่ ห้าสิบหก แปดสิบเอ็ด และ แปดสิบสอง ถ้าเช่นนั้นคำพูดนี้แสดงว่าคุณไม่แยแสและทำให้เป็นส่วนหนึ่งของโปรไฟล์ของคุณที่คุณปฏิเสธเกี่ยวกับการปฏิเสธก่อนพิจารณาบทที่ ยี่สิบสาม หนึ่งร้อยห้า จะบอกว่าโองการของเราไม่ได้อ่านแก่เธอหรือและเธอเคยปฏิเสธมัน บทที่ ยี่สิบเจ็ด แปดสิบสามถึงแปดสิบห้า และจงตักเตือนถึงวันที่เราจะรวบรวมกลุ่มหนึ่งจากทุกๆชนชาติที่ปฏิเสธสัญญาณต่างๆของเราและพวกเขาจะถูกขับไล่เป็นแถวๆจนกระทั่งเมื่อพวกเขามาถึงสถานที่แห่งการพิพากษาพระองค์จะตรัสว่าเจ ไม้ทศระอาปฏิเสธสัญญาณต่างๆของเราโดยที่เจ้าไม่ได้ห้อมล้อมพวกเขาในความรู้หรือว่าเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ และกฤษฎีกาจะตกแก่พวกเขาสำหรับความผิดที่พวกเขาได้กระทำและพวกเขาจะพูดไม่ได้บทที่หก หกสิบหกแต่หมู่ชนของพวกเจ้าปฏิเสธมันในขณะที่มันเป็นความจริงพูดว่าฉันไม่ได้อยู่เหนือคุณเป็นผู้จัดการต่อไปเราจะมาดูกันว่าผู้คนถูกขับไล่เบี่ยงเบนความสนใจ และไม่เชื่ออย่างไรเกี่ยวกับการขับไล่และผูกมัดผู้อื่นให้อยู่ห่างๆบทที่สาม แปดสิบสองและผู้ใดผินหลังให้หลังจากนั้นพวกเขาก็เป็นผู้ไม่เชื่อฟังอย่างดื้อรั้นบทที่หก ยี่สิบหกและพวกเขาป้องกันคนอื่นจากเขาและอยู่ห่างจากเขาและพวกเขาไม่ทำลายเว้นแต่ตัวพวกเขาเองแต่พวกเขาหานูไม่เกี่ยวกับการถูกเบี่ยงเพราะความภาคภูมิใจบทที่เจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบหกเราจะผินหลังให้บรรดาผู้หยิ่งผยองในแผ่นดินโดยปราศจากสัญญาณต่างๆของเราและหากพวกเขาเห็นทุกสัญญาณพวกเขาก็จะไม่ศรัทธาในสัญญาณนั้นและหากพวกเขาเห็นทางแห่งสติสัมปชัญญะพวกเขาก็จะไม่ถือเอามันเป็นทางแต่ถ้าเห็นทางผิดก็จะรับไว้เป็นทางนั่นเป็นเพราะพวกเขาปฏิเสธสัญญาณ ต่างๆของเราและพวกเขาไม่สนใจพวกเขาเกี่ยวกับการไม่เชื่อบทที่สิบหก หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ห้าแท้จริงบรรดาผู้ที่ไม่เชื่อในโองการของพระเจ้าพระเจ้าจะไม่ทรงชี้นำพวกเขาและสำหรับพวกเขาคือการลงโทษอันเจ็บปวดพวกเขาประดิษฐ์แต่ความเท็จที่ไม่เชื่อในข้อพระคัมภีร์ของพระเจ้าและเป็นผู้ที่โกหกบทที่สามสิบสี่ สามสิบเอ็ดและบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธากล่าวว่าเราจะไม่มีวันเชื่อในอัลกุรอานนี้และทั้งก่อนหน้านั้นแต่ถ้าเธอสามารถเห็นได้เมื่อบรรดาผู้ธรรมถูกตั้งขึ้นต่อพระพักตร์พระเจ้าของพวกเขาปฏิเสธคำพูดของกันและกัน บรรดาผู้ถูกกดขี่จะพูดกับบรรดาผู้หยิ่งผยองว่าถ้าไม่ใช่เพราะเธอ พวกเราคงเป็นผู้ศรัทธาบทที่สิบสาม หนึ่งอาลิฟลัม มีมอ เราเหล่านี้คือโองการของคัมภีร์และสิ่งที่ถูกประทานลงมาแก่เจ้าจากพระเจ้าของเจ้านั้นเป็นความจริง แต่ส่วนมากของคนไม่เชื่อ ในหัวข้อถัดไปเราจะเน้นที่ผู้ที่เกลียดชังความจริงตอบสนองในทางลบโดยใช้คำพูดและบิดเบือนพระวจนะของพระเจ้าเกี่ยวกับผู้ที่เกลียดชังความจริงบทที่สี่สิบเจ็ด เก้านั่นเป็นเพราะพวกเขาไม่ชอบสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงประทานลงมา ดังนั้นพระองค์จึงทรงทำให้การงานของพวกเขาไร้ค่าบทที่หกสิบเอ็ด เจ็ดถึงแปดและใครที่ไม่ยุติธรรมมากกว่าผู้ที่คิดค้นเกี่ยวกับพระเจ้าที่ไม่จริงในขณะที่เขาได้รับเชิญให้เข้ารับบอิสลามและพระเจ้าไม่ได้ทรงชี้นำผู้คนที่ทำผิดพวกเขาต้องการดับความสว่างของพระเจ้าด้วยปากของพวกเขาแต่พระเจ้าจะทรงทำให้ความสว่างของพระองค์สมบูรณ์ แม้ว่าผู้ปฏิเสธศรัทธาจะไม่ชอบมันก็ตามบทที่สาม หนึ่งร้อยสิบแปดโอบรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยเจ้าอย่าถือเอาบรรดาผู้ใกล้ชิดอื่นใดนอกจากตัวเจ้าเองเพราะพวกเขาจะไม่ละเว้นความพินาศใดๆแก่เจ้าพวกเขาหวังว่าคุณจะมีความทุกข์ยากความเกลียดชังได้ปรากฏออกมาจากปากของพวกเขาแล้วและสิ่งที่หน้าอกของพวกเขาปิดบังอยู่นั้นยิ่งใหญ่กว่าแน่นอนเราได้แสดงสัญญาณที่ชัดเจนแก่คุณแล้วหากคุณจะใช้เหตุผลเกี่ยวกับผู้ที่ขอเปลี่ยน บทที่ สิบ สิบห้า และเมื่อโองการทั้งหลายของเราถูกอ่านแก่พวกเขาเพื่อเป็นหลักฐานบรรดาผู้ไม่หวังที่จะพบกับเรากล่าวว่าจงนำอัลกุรอานมาให้เรานอกเหนือจากนี้หรือเปลี่ยนแปลงมันจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดมิใช่เพื่อฉันที่จะเปลี่ยนแปลงมันด้วยตัวฉันเองฉันเพียงแต่ปฏิบัติตามสิ่งที่ถูกประทานลงมาแก่ฉันแท้จริงฉันกลัวว่าหากฉันฝ่าฝืนพระเจ้าของฉันการลงโทษของวันอันยิ่งใหญ่บทที่ สิบสาม สิบเก้า ตรงกันข้ามพวกเขาได้ปฏิเสธสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ห้อมล้อมด้วยความรู้และการตีความที่ยังไม่ได้มาถึงพวกเขาบรรดาผู้ก่อนหน้าพวกเขาได้ปฏิเสธเช่นเดียวกับ นอแล้วสังเกตว่าจุดจบของผู้กระทำผิดเป็นอย่างไรเกี่ยวกับผู้ที่เยาะเย้ยบทที่ หก หกสิบแปด และเมื่อท่านเห็นบรรดาผู้กล่าววาทกรรมที่น่ารังเกียจเกี่ยวกับโองการทั้งหลายของเราก็จงผินหลังให้จากพวกเขาจนกว่าพวกเขาจะเข้าสู่การสนทนาอื่นและหากซาตานจะทำให้พวกเจ้าลืมก็จงอย่าอยู่ตามการตักเตือนกับคนอธรรมบทที่ สี่ หนึ่งร้อยสี่สิบ และในคัมภีร์ได้ลงมาสู่พวกท่านแล้วว่าเมื่อคุณได้ยินโองการของพระเจ้าอ่านพวกเขาจะถูกปฏิเสธและเยาะเย้ยดังนั้นอย่านั่งกับพวกเขาจนกว่าพวกเขาจะเข้าสู่การสนทนาอื่นแท้จริงแล้วเจ้าจะเป็นเหมือนพวกเขาแท้จริงพระเจ้าจะทรงรวบรวมพวกหน้าซื่อใจคดและผู้ไม่เชื่อในนรกไว้ด้วยกันเกี่ยวกับผู้ที่โต้แย้งความจริง บทที่ ยี่สิบสอง สาม และในหมู่ประชาชนคือผู้ที่โต้เถียงเกี่ยวกับพระเจ้าโดยปราศจากความรู้และติดตามมารที่ดื้อรั้นทุกตัวบทที่ ยี่สิบสอง แปด และในหมู่มนุษย์นั้นคือผู้ที่โต้เถียงกันเกี่ยวกับพระเจ้าโดยปราศจากความรู้หรือคำแนะนำหรือคัมภีร์ที่ตรัสรู้จากพระองค์บทที่ สี่สิบ ข้อ สี่ ไม่มีใครโต้แย้งเกี่ยวกับหมายสำคัญต่างๆของพระเจ้าเว้นแต่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาดังนั้นอย่าหลงกลโดยการเคลื่อนไหวโดยปราศจากการยับยั้งของพวกเขาทั่วทั้งแผ่นดินบทที่ สี่สิบสาม สิบห้า บรรดาผู้ที่โต้เถียงกันเกี่ยวกับหมายสำคัญของพระเจ้าโดยไม่ได้รับอำนาจมาถึงพวกเขาความเกลียดชัง ต่อพวกเขานั้นยิ่งใหญ่ในสายพระเนตรของพระเจ้าและในสายพระเนตรของบรรดาผู้ศรัทธาพระเจ้าจึงทรงประทับตราเหนือทุกหัวใจที่เป็นของทรราชผู้หยิ่งผยองบทที่ สี่สิบห้า สิบหก แท้จริงบรรดาผู้โต้เถียงเกี่ยวกับหมายสำคัญของพระเจ้าโดยไม่ได้รับอำนาจใดๆมายังพวกเขาไม่มีในทรวงอกของพวกเขาเลยนอกจากความจองหองอขอบเขตที่พวกเขาไม่อาจเอื้อมถึงได้ดังนั้นขอลี้ภัยในพระเจ้าแท้จริงพระองค์คือผู้ทรงได้ยินผู้ทรงเห็นบทที่ สิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด และโดยแน่นอนเราได้กระจายเนื้อหาในอัลกุรอานนี้เพื่อมนุษยชาติจะได้ถูกเตือน แต่มันไม่ได้เพิ่มบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเว้นแต่ในความเกลียดชังบทที่ สิบเจ็ด แปดสิบเก้า และแน่นอนเราได้ทำให้ผู้คนในอัลกุรอานนี้มีความหลากหลายจากตัวอย่างทุกประเภทแต่คนส่วนใหญ่ปฏิเสธทุกอย่างยกเว้นการไม่เชื่อบทที่ สิบแปด ห้าสิบสี่ และแน่นอนเราได้ทำให้อัลกุรอานนี้มีความหลากหลายสำหรับผู้คนจากตัวอย่างทุกประเภทแต่ส่วนใหญ่แล้วมนุษย์มักจะโต้เถียงกันบทที่ สี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก และบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธากล่าวว่าอย่าฟังอัลกุรอานนี้และพูดเสียงดังในระหว่างการอ่านอัลกุรอานบางทีคุณอาจจะเอาชนะได้เกี่ยวกับการโต้เถียงกับความจริงโดยใช้ความเท็จบทที่ สิบแปด ห้าสิบหก และ สระอาเราไม่ได้ส่งรอซูละเว้นแต่เป็นผู้แจ้งข่าวดีและผู้ตักเตือนและบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาโดยการใช้ความเท็จพยายามที่จะทำให้ความจริงเป็นโมฆะและได้เอาโองการของเราและสิ่งที่พวกเขาได้รับคำเตือนในการเยาะเย้ยบทที่ สี่สิบห้า ผู้คนของโนอาห์ปฏิเสธต่อหน้าพวกเขาและกลุ่มผู้ปฏิเสธศรัทธาหลังจากพวกเขาและทุกประชาชาติตั้งใจวางแผนให้รอซูลของพวกเขาจับเขาและพวกเขาโต้เถียงกันโดยใช้ความเท็จเพื่อพยายามทำให้ความจริงเป็นโมฆะดังนั้นฉันจึงจับพวกเขาและการลงโทษของฉันช่างเลวร้ายเพียงใดบทที่ สิบเจ็ด แปดสิบเอ็ด และจงกล่าวเถิดว่าสัจธรรมได้มาแล้ว ความเท็จก็ล่วงไปแท้จริงความเท็จย่อมเสื่อมไปโดยธรรมชาติ เกี่ยวกับมนุษย์บิดเบือนความจริงบทที่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบ แท้จริงบรรดาผู้บิดเบือนโองการทั้งหลายของเราจะไม่ถูกปกปิดจากเราดังนั้นผู้ที่ถูกโยนลงไปในไฟนั้นดีกว่าหรือผู้ที่มาอย่างปลอดภัยในวันกิยามะห์ ทำทุกอย่างที่คุณต้องการแท้จริงพระองค์ทรงเห็นในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำบทที่ ยี่สิบสอง ห้าสิบเอ็ด แต่บรรดาผู้ต่อต้านโองค์การทั้งหลายของเราแสวงหาความล้มเหลวชนเหล่านั้นคือสหายแห่งไฟนักบทที่ สี่สิบ แปดสิบสาม และเมื่อผู้ส่งสารของพวกเขามาหาพวกเขาพร้อมหลักฐานที่ชัดเจนพวกเขาเพียงชื่นชมยินดีในสิ่งที่พวกเขามีความรู้แต่พวกเขาถูกห้อมล้อมด้วยสิ่งที่พวกเขาเคยเยาะเย้ยบทที่ สี่สิบเจ็ด สามสิบ และหากเราประสงค์เราก็จะแสดงให้พวกเขาเห็นแก่พวกเจ้าและพวกเจ้าก็จะรู้จักพวกเขาด้วยเครื่องหมายของพวกเขาแต่ท่านจะรู้จักพวกเขาด้วยวาจาของพวกเขาอย่างแน่นอนและพระเจ้า ไม่แต่คูทรงทราบการกระทำของคุณบทที่ ยี่สิบสอง เจ็ดสิบสอง และเมื่อโองการทั้งหลายของเราถูกอ่านแก่พวกเขาเพื่อเป็นหลักฐานที่ชัดแจ้งพวกเจ้าก็รับรู้ต่อหน้าบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาพวกเขาเกือบจะโจมตีผู้ที่อ่านโองการของเราจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดฉันจะบอกคุณถึงสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นหรือไม่มันคือไฟที่อัลลอฮ์ทรงสัญญาแก่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาและจุดหมายปลายทางที่เลวร้ายคือที่หมายเรามาถึงจุดสิ้นสุดของการสะท้อน ฉันหวังว่าวิดีโอนี้จะไม่ก่อให้เกิดปฏิกิริยาเชิงลบใดๆในตัวคุณ และคุณเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับความเมตตาจากพระผู้ทรงกรุณาปราณีสันติ